That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม TALAY-TALAI อีกแล้วนะครับก็มาครับเป็นการรีวิวค่าพลังผู้รักษาประตูนะครับบอลดำใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกตัวเลยครับว่าตัวไหนมีค่าพลังเป็นอย่างไรและตัวไหนน่าใช้กันบ้างนะครับตัวแรกก็เป็นผู้รักษาประตูเรียกว่าเบอร์ต้นๆของโลกในตอนนี้เลยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องยกให้เขาเลยครับยานโอบลักก็เป็นมือหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดมาโอ้โหหลายปีแล้วนะ สี่ห้า ปีขั้นต่ำมีแน่นอนก็ถือว่าตอบโจทย์ครับตัวนี้ตอบโจทย์ก็เสียกูตัวให้เชลซีไปก็มีโอบลักเนี่ยครับขึ้นมาทำได้หน้าที่ได้ดีพลังที่น่าสนใจของโอบลักก็นี่เลยครับมีค่ากระโดดถึงเก้าสิบเลยนะเออถือว่าน่าสนใจในตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็มีค่าพลังของผู้รักษาประตูเองที่ดีเลยมีแค่ goal clearing ที่เก้าสิบสี่อันเดียวก็ให้โอกาสหน่อยเพราะว่าต้องรอไปเป็น future อีกเออจะดีขนาดไหนก็นี่แหละครับผมว่าใช้ได้แล้วนะพลังแค่นี้ในบอลดำเปิดมานี่คือคุณเอาไปมือหนึ่งอ่ะได้ผลดีแน่นอนเออโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อมาครับผมเป็นอาริสันเบเกอร์ครับผมผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลก็ในปีที่ผ่านมาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้ถุงมือทองคำตกเป็นของเอเดสัน โมเรสนะครับผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ก็เลยเหมือนจะเป็นทำให้เรื่องของค่าพลังมัน drop ลงมานิดนึงนะครับเหลือเก้าสิบสามปีแล้วน่าจะเก้าสิบสี่นะครับอืมแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับผมกับตัวนี้เพราะว่าเก่งอยู่แล้วนะครับครอปมองมานี่โอ้โหเลือกเลือกโกได้ถูกอ่ะเออ <laughs> ก็พลังดีแล้วนะครับผมว่ามี goal catching อันเดียวที่ไม่ถึงเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ที่เหลือก็เก้าสิบห้าบวกหมดก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันเก่งอยู่เหมือนเดิมแน่นอนครับผมว่าตัวนี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ต่อมาครับผมผู้รักษาประตูสี่แชมป์ในปีนี้ครับผมกับบาเยิร์นมิวนิกมานูเอล นอยเออร์นั่นเองโอ้โหตัวนี้ก็อยู่มาหลายยุคแล้วนะครับก็ยังเก่งเหมือนเดิมไม่ไม่ drop ลงเลยฝีมือยังดีเหมือนเดิมพลังเต็มที่เก้าสิบสามผมว่าพอควรในอายุในอานามในความเก่งเขาเก้าสิบห้าหมดเป็นผู้รักษาประตูตัวแรกนะครับในสามตัวที่พูดมาที่พลังเก้าสิบห้าบวกหมดนะครับมีพลังแฝงเป็นกัปตันด้วยนะก็รู้อยู่ครับผมตัวนี้เรียกว่ารู้มือมานานเก่งมานานแล้วนะครับก็ยังเก่งอยู่นะครับตำนานของบาเยิร์นมิวนิกคนนี้ครับมานูเอล นอยเออร์ ต่อมาครับผมผู้รักษาประตูของอ่า เรียกว่า ต่างดาวนะครับบาร์เซโลนา ก็การย้ายไปของคาร์ดิโอบาโวนะครับตั้งแต่ได้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะครับกับแทสเตเกน ถามว่า มีความเก่งกาจขนาดไหนโอ้โหถ้าเรื่องของความ จริงที่ไม่นับโดนแปดสอง <laughs> หยอกหยอก อันนั้นสุดทนนะครับก็พลังในเกมถือว่าดีมากครับผม เก้าสิบเจ็ด บวกหมดเลยนะครับ ก็พลังดีแล้วก็ เก่งด้วยนะครับในเกมเก่งด้วยนะเซฟได้หลายลูกนะครับก็ เคยเล่นเคยใช้แล้วก็เคยเจอมาก็เก่งนะครับใน PES สองพันยี่สิบ ใน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับอืม ต่อมาครับผมผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดวิดเดเกอานะครับก็ตัวนี้ก็ รู้ สรรพคุณกันอยู่แล้วนะครับเก่งอยู่แล้วนะ ถึงแม้จะหลุดฟอร์มในบางนัดก็ตามนะครับก็ ยังคืนฟอร์มมาได้ไวนะครับ ถือว่า รู้มือครับตัวนี้รู้มือต้องเก่งแน่นอน ต่อมาเป็นทินิโบคุตัวครับผมตัวนี้ก็ผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับก็ ช่วงที่ย้ายมาแรกๆนี่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ พออยู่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 ไปโอ้โหฟอร์มดีมาก clean sheet รัวๆพลังดีมากนะครับในเกมดู เนี่ยพลังโอ้เก้าสิบห้าบวกหมดนะเออ เห็นกูตัวอย่างนี้กูตัวเก้าสิบห้าบวกหมดนะครับเพราะว่า ในปีแล้วฟอร์มไม่ได้แย่แล้วก็ รวมๆหลายประการเขาดูเก่งอ่ะเออดูเก่งขึ้นอืมดูเหนียวขึ้นนะครับอ่า ก็เป็นผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งที่ไว้ใจได้นะครับอืม มาผมกับแมนซิตี้ครับผมเอเดสันมอราเลสครับผมตัวนี้ก็ ใช้เท้าเก่ง <laughs> เรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าเก่งก็ เก่งๆอยู่นะไม่ได้แย่นะครับค่าพลังเก้าสิบสามนะครับก็ มีเรื่องของอ่า การ เล่นลูกตั้งเตะใช่ไหม kicking เก้าสิบเจ็ดเลยนะถือว่าเยอะมากเลยนะโอ้โห ก็เคยนะครับมีข่าวขอไปยิงจุดโทษด้วยนะก็รู้อยู่ครับว่าเก่งไม่เก่ง <laughs> แต่ก็ ใช้ใช้มือกับใช้เท้าถ้าดูดูนะครับผมว่าแฟนแมนซิตี้ต้องบอกว่าใช้เท้าเก่งมากครับตัวนี้ เอดิสันมอราเลส ฮันดานโนวิกครับผมตัวนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ไหมแล้วก็ทำไมโลโก้เป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมโลโก้อินเตอร์เป็นอย่างนี้ ก็น่าจะ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโลโก้นะอืมอินเตอร์ พลังถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไรที่เก้าสิบเก้าตันเลยแล้วก็ มี drop ลงจากเก้าสิบห้า หนึ่งอันก็กลางๆแล้วกันตัวนี้กลางๆถ้าดูจากที่รีวิวมาทั้งหมดก็กลางๆนะครับอืม วอชเชสนี่ครับผมตัวนี้ก็ พลังมันดูไม่เก่งนะครับแต่ชีวิตจริงมันก็เก่งนะเออ แต่พลังในเกมมันดูไม่เก่งเท่านั้นนะครับ มัน drop ไปเก้าสิบสองอันหนึ่งแล้วก็เก้าสิบสี่อันหนึ่งผมว่ามันเฉยๆนะต้องดูในเกมจริงว่า จะเก่งขนาดไหนนะครับอืมน่าสนใจ ฮุโกโยริสผมตัวนี้ก็ ถ้าชีวิตจริงก็มีหลุดเจ็บนะครับแล้วก็ฟอร์มดีไหมผมว่ายังกลับมาเป็นมือหนึ่งได้สบายนะครับก็ สงสารกาซานิก้านะครับ <laughs> ในเกมก็พลังงานกลางๆเหมือนกันครับกลางๆตัวนี้ไม่ได้ดีมากนะครับ ตันที่เก้าสิบเอ็ดเท่านั้นบรานเลโน่ครับผมตัวนี้ก็ มันดูไม่เก่งอ่ะผมว่ามันดูไม่เก่งนะทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงผมว่ากลางๆ อืม เลโน่ ก็ยังใช้ได้ครับใช้ได้ไม่แย่ ปีเตอร์กูราซี่ใช่ไหมเออน่าจะกูราซี่นะ ตัวนี้ก็ อีกแล้วนะมันดูกลางๆพลังมันให้มันดูกลางๆนะครับไม่ดูแบบเก่งๆไปเลยเก่งเวอร์อืมมันวัดกันยากเลยครับตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่คิลเลอร์นาบาสเนี่ยผมว่ามันน่าจะเก่งเพราะมันตัวจริงมันเก่งมากนะครับแล้วก็ในเกมมันกลางๆด้วยเนาะแต่ผมว่าน่าจะเก่งอยู่ ต้องรอดูแล้วลองใช้กันนะครับว่าตัวไหนจะเหนียวกว่ากันแต่ก็ พูดอะไรมากไม่ได้เพราะยังไม่เปิดมาให้เล่นนะครับนั่นแหละโอเค คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเจอกันใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด บายครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณในใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำไมทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง